สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Cooking Chanel นะคะ วันนี้เราก็จะพามาทำเมนูง่ายๆหน้าบ้านเลยนะคะ มีต้นมะยมอยู่หน้าบ้านนะคะ ไม่พลาดที่เราจะพาทำมะยมเชื่อมค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะมาเก็บมะยมหน้าบ้านของเรานี่เองนะคะ ต้นของเขาเตี้ยมากๆเลยค่ะ แต่สำหรับบ้านใครนะคะที่ต้นมะยมสูงๆ เจ้าของคลิปแนะนำว่าปีนไม่ได้นะคะ กิ่งของเขาจะหักง่ายมากเลย แนะนำว่าควรจะสอยหรือใช้บันไดนะคะ เพราะว่ากิ่งของเขาเนี่ยจะเป็นอะไรที่เปราะบางมากๆเลยค่ะ ได้มาแล้วนะคะ หนึ่งถัง เราเลือกเฉพาะลูกที่โตๆนะคะ เพราะว่ามะยมเชื่อมจะได้อร่อยค่ะ ต่อไปก็จะนำมะยมที่เราได้มานะคะ มาล้างน้ำสะอาดนะคะ ทำความสะอาดอีกรอบนึง กิ่งก้านสาขาอะไรเราไม่เอานะคะ เราจะเอาแต่เม็ดมะยมที่สวยๆนะคะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะพามาออกกำลังกายกล้ามเนื้อมือกันค่ะ เอ้ย ไม่ใช่นะคะ เราจะพามาคลึงมะยมกันค่ะ เรามีหลายสูตรนะคะ แต่วันนี้เราอยากออกกำลังกายค่ะ จะพาท่านผู้ชมออกกำลังกายมือกล้ามมือกล้ามแขนไปด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับการคลึงมะยมนะคะ เราจะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีนะคะ ในที่นี้เจ้าของคลิปนะคะ แบ่งเป็นสองครั้งนะคะ เพื่อจะได้ไม่เมื่อยนะคะ ถ้าเราทำเยอะเกินไปมันจะทำให้เรารู้สึกว่ามันจะนานมากๆค่ะ เราก็เลยเลือกทำสองรอบนะคะ อันที่มันหล่นเราก็เก็บคืนไปนะคะ เราเสียดาย ค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ สำหรับแม่บ้านนะคะ คนไหนที่มีพ่อบ้านใจดีนะคะ อาจจะให้พ่อบ้านมาช่วยคลึงก็ได้นะคะ เพราะว่าแรงของเขาจะเยอะนะคะ ส่วนแม่บ้านนะคะ ยืนดูก็ได้ค่ะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ น้ำของมะยมก็จะไหลออกนะคะ สังเกตว่าเม็ดมะยมจะแฟบลงนะคะ อันนี้เป็นรอบที่สองที่เราทำนะคะ แบ่งครึ่งจากอันแรกนะคะ นี่ น้ำของเขาก็จะไหลออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็บีบๆดูมันก็จะออกนิ่มๆ ถือว่าใช้ได้ค่ะ เราจะได้ทั้งมะยมนิ่มๆ และก็มืออันนุ่มๆของเรา เนื่องจากว่ามะยมเขามีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ ทำให้มือของเราสะอาด หลังจากนั้นเราก็นำมาล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำเสร็จเราก็นำน้ำปูนใสที่เราทำไว้มาแช่ไว้ประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อที่จะให้มะยมของเรามีความแข็งตัวค่ะ รอก่อนนะคะท่านผู้ชม พักไว้ สี่สิบห้า นาทีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ ครบ สี่สิบห้า นาทีแล้ว เราจะมาบีบมะยมนะคะ ล้างน้ำกัน ดูจากคลิปได้เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้อย่าบีบแรงนะคะ เดี๋ยวเขาจะแตก ก็จะประมาณนี้นะคะเรามาทำขั้นตอนทำมะยมเชื่อมกันเลย นำมะยมที่ล้างเสร็จนะคะ หนึ่งกิโลกรัม ใส่กระทะของเราเลยค่ะ จากนั้นเติมน้ำตาล หกร้อย กรัม และก็อย่าลืมนะคะ ใช้เกลือตัดนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ โอเค
ต่อไปตามด้วยน้ำ ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ เป็นน้ำเปล่านะคะ
หลังจากนั้นเราก็ตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรง ค่อยๆเคี่ยวเขานะคะค่ะ ผ่านไปสักพัก ยี่สิบ นาที หน้าตาของมะยมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ การเชื่อมมะยมนะคะ ไม่จำเป็นต้องคนตลอดนะคะ พักไว้สัก ห้าหรือสิบ นาทีค่อยมาดูก็ได้ ประมาณ สามสิบห้า นาที สีของเขาจะเริ่มออกเป็นสีชมพูนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มมีสีสันสวยงามนะคะ สี่สิบห้า นาทีผ่านไปเริ่มแดงแล้วนะคะ น้ำก็จะงวดนะคะ ก็จะแดงๆแล้ว เริ่มจะได้ชิมแล้วนะคะ สีสันของมะยมของเราเริ่มจะมีสีแล้วใช่ไหมคะท่านผู้ชม เย้ ห้าสิบห้า นาทีผ่านไป ดูสีของมะยมของเราน่ารับประทานมากขึ้น เพราะว่าสีของเขาจะเริ่มแดงเลยใช่ไหมคะช่วงนี้นะคะเราก็จะคนถี่ขึ้นนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไม่คนมันจะไหม้นะคะ พอได้ที่นะคะ เราจะนำมะยมไปใส่กระชอนหรือตะแกรงของเรานะคะ จากนั้นพักให้เย็นค่ะ และก็มาเทใส่ใบตองประมาณนี้นะคะ ดูสิคะว่ามะยมของเราจะร่วนไม่ติดกันนะคะ เห็นไหมคะ สีสวยน่ารับประทานมากเลย สีของเขาจะออกแดงแดงแดงสดมากๆ เหมือนอะไรเอ่ย ดูไกลๆสีเหมือนอะไร เหมือนมะยมเชื่อมนั่นเองค่ะ พอมะยมของเราพักได้ที่แล้วนะคะ เย็นเรียบร้อย เราก็จะนำไม้มาเสียบกันนะคะจำได้ไหมเอ่ยใครเกิดทันไหมย้อนวัยเด็กกัน ไม้ละหนึ่งบาท สมัยเด็กๆเราจะชอบทานกันใช่ไหมคะ ในวันนี้เราก็จะมาเสียบไม้ย้อนวัยเด็กกันเลย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมะยมเชื่อมเสียบไม้ของเรา ถ้าชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ